ส่วนสภาพอากาศนะครับพายุฤดูร้อนยังทำให้ตอนบนของไทยมีอากาศแปรปรวนหลายพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองแล้วก็มีลมกระโชกแรงด้วยพื้นที่ไหนบ้างที่จะได้รับผลกระทบไปติดตามในสถานีอากาศ NBT เลยครับ
สวัสดีครับ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนพายุฤดูร้อนและอากาศแปรปรวนทางตอนบนของไทยอีกแล้วนะครับ เตรียมรับมือกับพายุฝน ฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นกันได้เลย ส่วนภาคใต้ก็ยังมีฝน ดังนั้นภาพรวมช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้เจอฝนกันทั่วไทยเลยครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศแปรปรวน เนื่องจากมีพายุฤดูร้อนเพิ่มขึ้น เพราะว่ามีความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามและทะเลจีนใต้ ทำให้มีแนวพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดดังนั้นภาพรวมของตอนบนช่วงนี้กลางวันจะร้อนจัด และตั้งแต่บ่ายเป็นต้นไปต้องเฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ฟ้าผ่าและมีฝนตกหนัก อาจมีน้ำท่วมขังได้ในระยะสั้นๆ บางพื้นที่ของภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคตะวันออกครับ ส่วนบริเวณภาคใต้ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่นะครับ เนื่องจากลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันคลื่นลมทั้งสองฝั่ง ถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรได้ ชาวเรือให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนะครับ ทีนี้ไปดูสภาพอากาศรายภาคกันต่อครับ ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปและมีฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบสามถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไป โดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากที่บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำพู สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลงมาที่ภาคกลางกันบ้างครับ ช่วงนี้อากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง จะมีฝนฟ้าคะนองได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากที่นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส กรุงเทพและปริมณฑลอากาศร้อนโดยทั่วไปนะครับ โดยมีฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิระหว่างวัน ยี่สิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส คุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ดีต่อเนื่องครับ ขยับมาที่ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนนะครับ แต่ก็มีพายุฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงลูกเห็บตกและมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากที่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยกันบ้างครับ ช่วงนี้ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งที่นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ปิดท้ายที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งที่พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิระหว่างวัน ยี่สิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรครับ ฝนตกแดดออกมีหมอกบอกได้ทุกเวลา วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ